คลิปนี้นะครับเป็น part ที่สองแล้วนะครับ ต่อจากเรื่องของ อ่าเรื่องของการลบจำนวนเต็มที่เราได้ศึกษาไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านะครับ ในเรื่องของการลบจำนวนเต็มก็ อย่างที่ผ่านมานะครับ ก็เราต้อง อ่าเปลี่ยนวิธีลบ แล้วก็ให้อยู่ใน ลักษณะของนิยามการบวก โดย a ลบ b ก็จะมีค่าเท่ากับ a บวกด้วยตัวตรงข้ามของ b นะครับ อันนี้คือเรื่องที่แล้วของเมื่อวานนะครับ แล้วก็ มีนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดกันมานะครับ ใน part นี้นะครับเป็นเรื่องของการคูณจำนวนเต็ม การคูณจำนวนเต็มก่อนที่เราจะไปคูณเลขกันนะครับ ทุกคนน่าจะคูณเลขเป็นอยู่แล้ว ทุกคนน่าจะท่องแม่สูตรคูณเป็นอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามานิยามก่อนนะครับ หรือให้ความหมายก่อนว่า สมมุติว่าเรามีสัญลักษณ์การคูณ เช่น เรามี เลขสองเลข หรือมีตัวใดๆก็ตามสองตัว เช่น a กับ b คูณกัน เราสามารถเขียนได้หลากหลายรูปแบบเลย อาจจะเขียนเป็น a จุด b นะครับ ในกรณีที่ a กับ b เนี่ยเป็นตัวอักษร นะครับ ถ้าเราจะมาเขียน ห้าคูณสาม เราก็สามารถเขียนเป็น ห้าจุดสาม ได้ แต่จุดตรงนี้จะไม่ใช่จุดที่ อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าอยู่จุดด้านล่างตรงนี้แบบนี้ มันจะบ่งบอกถึงเรื่องของทศนิยม ซึ่ง เรายังไม่เรียนไม่ถึงนะครับ แต่ว่าในประถมที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนไปบ้างแล้วนะครับ จุดตรงนี้จะลอยอยู่กลางๆ ประมาณกึ่งกลางบรรทัดนะครับ หรือ อาจจะเขียนเป็น เอ บี เลย อ่า เอ บี เลยนี้ เขียนแบบนี้นะครับ เอ บี เลย ในกรณีที่ มันเป็นตัวอักษร แต่ถ้าเรามาเขียน ห้า สาม เลยอย่างนี้ เราก็จะสับสนได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมันเป็นตัวเลขนะครับ เราจะนิยมแบบนี้มากกว่า หรือ อ่านแบบนี้เราไม่นิยม หรือไม่ก็เป็นแบบสุดท้ายก็คือใส่วงเล็บทั้งสองตัว ถ้าเราไปเจอตัวเลขที่ติดวงเล็บสองตัวแบบนี้ วงเล็บชนกันแบบนี้ นะครับ วงเล็บสองวงเล็บชนกันแบบนี้ เราจะต้องรู้ทันทีว่ามันคือเรื่องของการคูณนะครับ ดังนั้นแล้วเรามาดูนิยามกันก่อน เคยสงสัยไหมว่า เก้าคูณสอง กับ สองคูณเก้า ผลลัพธ์ที่ได้คือ สิบแปด เหมือนกัน แต่ว่าความหมายจริงๆแล้ว เก้าคูณสอง กับ สองคูณเก้า นั้นไม่เหมือนกัน นะครับ ลองลองมาดูตัวอย่างแรกก่อนนะครับ ก็คือ เก้าคูณสอง อ่า เรารู้แน่นอน เก้า สอง สิบแปด โอ้โห ท่องแม่สูตรคูณกันเก่ง แต่ความหมายจริงๆของเก้าคูณสองนะครับ ก็คือจะมีเลขสองนะครับจำดีๆนะจะมีเลขสอง จำนวนเก้าตัว บวกกัน ดังนั้น เก้าคูณสองเนี่ยก็หมายถึงสองบวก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 สองไปเรื่อยๆโดยเลขสองนี้ จะมีจำนวนเก้าตัว ฟังดีๆนะครับ มีเก้าตัวนะครับเก้าตัวสองคูณเก้าอ่ะโทษโทษเก้าคูณสอง เก้าคูณสองมีสอง เก้าตัวเหมือนเรามองย้อนกลับ ทีนี้อ่ะ แล้วสองคูณเก้าล่ะคืออะไรสองคูณเก้าถ้าครูมาเขียนแยกตรงนี้นะครับสองคูณเก้า สองคูณเก้าถ้าเราใช้เรื่องของความหมายเกี่ยวกับการคูณครับสองคูณเก้าก็คือจะมีเก้าบวกกันอยู่สองตัวนะครับไม่ใช่สองครั้งนะถ้าเราบอกสองครั้ง อันนี้ เนี่ย บวกกัน อันนี้บวกแค่หนึ่งครั้ง บวกแค่หนึ่งครั้ง ถ้าบวกสองครั้งมันจะต้องบวกเก้าไปอีกแบบนี้ซึ่งมันจะผิดความหมายนะครับอันนี้ก็ให้ทุกคนรู้ไว้ ตัวอย่างต่อมาตัวอย่างที่สองนะครับตรงนี้แก้ให้ครูหน่อยนะครับเป็นเป็นเลขสองอ่ะ ตัวอย่างที่สอง สี่คูณกับลบเจ็ดเอ้ยไม่เคยเจอมาก่อนเลย เพราะว่ามันมีเลขลบขึ้นมา ปกติแล้ว เราคูณตัวเลขเราก็จะท่องแม่สูตรคูณจริงไหมแม่สูตรคูณก็จะมีแต่เลขบวกหมดเลยแม่สองถึงแม่สิบสองที่เราท่องกันมา แต่ทีนี้อ้าวแล้วสี่คูณกับลบเจ็ดคืออะไรถ้าเราลองมาแยกตามความหมายนะครับสี่คูณกับลบเจ็ดก็หมายถึงมีลบเจ็ดอยู่ทั้งหมด สี่ตัวที่กำลังบวกกันดังนั้นครูเขียนแยก ลบเจ็ดตัวที่หนึ่งลบเจ็ดตัวที่สองลบเจ็ดตัวที่สามลบเจ็ดตัวที่สี่ ทั้งสี่ตัวนี้ นำมาบวกกัน อ่านำมาบวกกันลบเจ็ดบวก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 กันทั้งหมดก็จะมีค่าเท่ากับลบยี่สิบแปดนั่นเอง นะครับ มาถึงตรงนี้แล้ว เราจะสังเกตอะไรได้อย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเป็นการคูณกันของเลขที่ มีเครื่องหมายลบ นะครับการคูณกันของเลขที่ติดเครื่องหมายลบอยู่หนึ่งตัว ผลลัพธ์ที่ได้จะ ติดลบ นะครับแต่ถ้าเป็นการคูณกันของเลขที่ไม่มีเครื่องหมายลบเลยผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นบวกนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่าง สี่คูณสาม นะครับให้เราแยก สี่คูณสามเป็นยังไงสี่คูณสามก็คือมีเลขสามมีเลขสามนะมองจากข้างหลังไปข้างหน้าบวกกันอยู่สี่ตัว ตัวอย่างต่อมา ห้าคูณลบสิบ ก็จะมีลบสิบบวกกันอยู่ห้าตัว ดังนั้นครูก็เลยเขียน แยกออกมานะครับ ในตัวอย่างห้าคูณลบสิบก็มีลบสิบตัวที่หนึ่ง ลบสิบตัวที่สอง ลบสิบตัวที่สาม ลบสิบตัวที่สี่ และลบสิบตัวที่ห้า บวกกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราเรามาแตกแยกตรงนี้ก่อน เอ ตัวอย่างข้อหนึ่ง แปดคูณสี่คืออะไรดี แปดคูณสี่ แปดคูณสี่ไม่ใช่สามสิบสองนะ สามสิบสองคือคำตอบของแปดคูณสี่ แต่ตอนนี้เราจะให้ทุกคนแยกตามความหมายนะครับ แปดคูณสี่ก็จะมีเลขสี่บวกกันอยู่ทั้งหมด แปดตัว นะครับ สี่บวกไปเรื่อยๆ บวกไปเรื่อยๆ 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 ครบแปดหรือยัง ก็ลองมานับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด เรียบร้อย แปดคูณสี่ก็จะมีสี่ แปดตัว เหมือนกันกับข้อที่สองนะครับ หกคูณลบสาม หกคูณกับลบสาม ความหมายก็คือจะมีลบสามบวกลบสามบวกลบสามบวกลบสาม บวก ลบสามและบวกลบสาม จะมีลบสามทั้งหมดหกตัวที่กำลังบวกกัน นะครับ อ่าเดี๋ยวเหลือข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า และข้อหกนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียน นะครับ เหลือเหลืออีกสี่ข้อ เดี๋ยวจะให้นักเรียนลองไปฝึกแยกตามนิยามของการคูณดูว่า ตัวเลขต่างๆคูณกันแล้วมีความหมายเป็นอะไร นะครับ อันนี้คือแบบฝึกหัดแรก ต่อมา ในแบบฝึกหัดที่สองนะครับ เรามีกฎเกณฑ์ให้ทุกคนได้จำ อันนี้ต้องจำเลยนะ ต้องจำเลยก็คือ ถ้าเราบอกว่า มีจำนวนเต็มสองจำนวน อ่า มีตัวเลขสองจำนวน ตัวเลขสองจำนวน เป็นจำนวนชนิดเดียวกัน ไฮไลท์ไว้เลยนะ ชนิดเดียวกัน ชนิดเดียวกันหมายความว่าอะไรบ้าง หนึ่งจุดหนึ่ง บวกกับบวก อ่า ทั้งสองจำนวน เป็นเลขที่เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ กับ อีกหนึ่งข้อ หนึ่งจุดสอง ทั้งสองจำนวนเป็นเลขที่ ติดลบทั้งคู่ นะครับ พอเราเอา บวกทั้งคู่ อ่ะ ครู ครูเขียนผิด ครูเขียนผิด อ่ะ บวกคูณบวก ก็จะมีผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนเต็มบวก ลบคูณลบ ก็จะมีผลลัพธ์ออกมาเป็น จำนวนบวก นะครับ อ่ะ ตรงนี้ครูก็ได้เขียนอธิบายไปแล้ว ใน ในลักษณะของคำอธิบายด้านล่างนะครับว่า จำนวน การคูณจำนวนเต็มเราสามารถท่องตามแม่สูตรคูณได้ปกติเลย และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการคูณจำนวน จะได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มบวก นะเราจะใช้กรณีนี้ก็ต่อเมื่อเลขทั้งสองเลขที่เราไปคิดเป็นจำนวนชนิดเดียวกันนะครับตัวอย่างแรก แปดคูณเก้า เราคิดทีละตัว แปดเป็น จำนวนเต็มบวกอ่าเรียบร้อยมาหนึ่งตัวแล้ว เก้าเฮ้ยเก้าก็เป็นจำนวนเต็มบวกนี่นา ดังนั้นเราก็ท่องแม่สูตรคูณเลยแปด เก้า เจ็ดสิบสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วแปดคูณเก้าก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นั่นเอง อ่า ตัวอย่างต่อมา ลบเจ็ดอ่านี่เขียนอยู่ในลักษณะการคูณอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือลบเจ็ดคูณกับลบสี่แต่เราใช้วงเล็บ นะครับใช้วงเล็บเขียนชนกันเราต้องรู้ว่านี่แหละคือการคูณนะครับลบเจ็ดคูณลบสี่วิธีการคิดเราดูก่อนว่าลบเจ็ดเป็นอะไรลบเจ็ดเป็นจำนวนเต็มลบหนึ่งและเรียบร้อย ต่อไปลบสี่เป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกันอ่า จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบเราต้องคิดในใจแล้วว่าคำตอบที่ได้จะต้องเป็น บวก ทีนี้ ลบเจ็ดคูณลบสี่ จะได้คำตอบเป็นบวก <coughs> แต่คำตอบจะเป็นเลขอะไร เราก็ท่องแม่สูตรคูณเลยครับมันก็เหมือนกับเจ็ดคูณสี่เลยเจ็ดคูณสี่เลยเจ็ด สี่ได้ ยี่สิบแปดดังนั้นลบเจ็ดคูณลบสี่นะครับก็จะมีค่าเป็นคำตอบก็คือ ยี่สิบแปดนั่นเอง นะครับ ครูให้ข้อสังเกตไว้ด้านล่างตรงนี้ตัวเข้มๆนะครับ ว่าจำนวนชนิดเดียวกันคูณกันจะได้ผลลัพธ์เป็นบวกเสมอเป็นบวกเสมอนะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างก่อนหนึ่งข้อ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง หกคูณสิบ หกคูณสิบวิธีทำวิธีทำ อ่ะเราคิดก่อนทีละตัวค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามสเต็ป หก เป็นจำนวน เต็มอะไร เต็มบวก หกเป็นจำนวนเต็มบวกและฝึกกระบวนการคิดในสมองต่อมาสิบ เป็น จำนวน เต็มอะไรครับ เต็มบวกเหมือนกัน หกก็เต็มบวกสิบก็เต็มบวกเพราะฉะนั้น หกคูณสิบก็จะมีคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่งหกคูณสิบมีค่าเป็น หกสิบ เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ตอบเรียบร้อยหนึ่งข้อ ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สอง วิธีทำ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ให้เราพิจารณาแต่ละตัวก่อน ตัวแรกคือลบสิบสอง ลบสิบสองเป็นจำนวนเต็มอะไร เต็มลบ อ่า ลบสิบสองเป็นจำนวนเต็มลบนะ ต่อมาลบหกก็ เป็นจำนวนเต็มลบ นะครับ ทีนี้ ลบสิบสองคูณลบหก เออ มันก็จะออกมาเป็น เพราะฉะนั้น ลบสิบสองคูณกับลบหกนะครับ ก็จะมีค่าเป็น สิบหก สอง เจ็ดสิบสอง นั่นเอง ทำไมไม่ติดลบล่ะ ครูทำไมไม่ติดลบ ก็เพราะว่าจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบ นะครับ เป็นจำนวนชนิดเดียวกัน คูณกันจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น จำนวนเต็มบวก ซึ่ง เจ็ดสิบสอง ก็เป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหม ดังนั้นแล้วข้อนี้เราก็จะได้แล้วว่า ลบสิบสอง คูณลบหก มีค่าเป็น เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะครับ ตรงนี้การคูณก็จะมี แบบฝึกหัดอยู่ สิบสอง ข้อนะครับ ครูทำไปแล้ว สอง ข้อ ที่เหลือก็ให้นักเรียน ลอง ฝึกคิด ฝึกทำดู ฝึกท่องสูตรคูณให้ได้นะครับ อย่าไปกังวลกับ เครื่องหมายในการคูณนะครับ อย่างข้อสามอย่างเงี้ย แปดจุดหนึ่งสอง ตรงเนี้ย มันก็คือ แปดคูณสิบสอง นั่นแหละ แต่ครูเขียนให้มันหลากหลาย เราจะได้เห็นลักษณะของการเขียนการคูณที่มันหลากหลายนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ พบกันใหม่ใน part ที่สามนะครับ เป็นเรื่องของการคูณจำนวนเต็มที่ต่างชนิดกัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นอะไรสำหรับครั้งนี้นะครับ การคูณจำนวนเต็มที่เป็นจำนวนชนิดเดียวกันก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ ที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน สวัสดีครับ